สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ระบบโซล่าเซลล์ off grid นะครับ ที่ผมทำขึ้นมานะครับ ทำไว้ที่ กระท่อมปลายนานะครับ บ้านสวนนะครับ ชุดนี้เป็น แผงโซล่าเซลล์นะครับ ห้าร้อยสี่สิบ วัตต์ ผมใช้สองแผงนะครับ ต่อ อนุกรมกันนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำที่ผมทำขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเป็นปั๊ม ปั๊มชักนะครับ ปั๊มชักหนึ่งนิ้วนะครับ กับ มอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ หรือว่ามอเตอร์เครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ ข้างบนถังนี้นะครับ ผมก็จะใส่เป็น สวิตช์ลูกลอยไว้นะครับ ไป ตัดต่อวงจรให้ปั๊มน้ำเขาทำงานอัตโนมัตินะครับ เวลามีการใช้น้ำ โดยใช้ แผงสองตัวนี้นะครับ แผงสองแผงนี้นะครับ จ่ายไฟเข้าไปใน ชุด control ที่ผม ออกแบบขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูชุด control นะครับ มันก็จะเป็น ชุด control ที่ผมออกแบบแล้วก็ ดีไซน์แล้วก็ทำขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น อันนี้เป็น Hybrid Solar Inverter ของ ยี่ห้อ Max Sky นะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ สามารถ จ่ายไฟเข้านะครับ ไฟจากแผงนะครับ จะต่ออนุกรมห้ามเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ไว้ชาร์จ แบตเตอรี่ลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี นะครับ นี่ก็จะเป็น กล่องแบตนะครับ แบตเตอรี่ไอแบตเตอรี่ลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี นะครับ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ชุดนี้ทำมาไว้รองรับระบบ เอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็จะมี ที วี นะครับ แล้วก็ แสงสว่างพัดลมอีกสองตัวนะครับ แล้วก็จะมี ตู้เย็นนะครับ ที่จะเอาเข้ามาใช้ที่นี่นะครับ สำหรับวงจรที่ผมทำนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เบรกเกอร์แผงนะครับ แล้วก็ไอ้นี่เป็น อ่ามือไปโดน ตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ หกสิบสาม แอมป์ reset ระบบเข้าไปครับ เมื่อกี้เผลอไปโดนเบรกเกอร์แบตเตอรี่เขาก็เลย alarm นะครับ โอเค กลับมาชาร์จปกตินะครับ ตอนนี้แดดมาอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่โวลต์นะครับ สำหรับวงจรปั๊มน้ำนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ ผมจะแบ่งไฟออกจากแผงนะครับ มาเข้า เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์ของ ปั๊มน้ำนะครับ ก็คือ ถ้าแบตเตอรี่ลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี ครับ ถ้าแบตเขาเต็มเขาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า โวลต์นะครับ ที่ผมตั้งไว้ แล้วก็ แต่ว่าตัวรีเลย์นะครับ ที่ผมเอามาใช้ขับปั๊มน้ำนะครับ คอยเขารับได้อยู่ ยี่สิบสี่ โวลต์ ผมก็เลยเอาไฟออกจากแบตเตอรี่ มาเข้า buck converter มาเข้า buck เพื่อที่จะให้กระแสไฟเขาออก เอ่อ ให้แรงดันเขาออก เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ไม่ว่าไฟจะเข้ามาเท่าไหร่นะครับ ก็คือ ขาออกเขาจะออกไป ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็ไปเข้าที่ลูกลอยนะครับ ไปคอมไว้กับ ลูกลอยบนแทงน้ำนะครับ ถ้าลูกลอยตกนะครับ ตัวไฟก็จะจ่ายเข้า คอยของรีเลย์นะครับ แล้วหน้า contact ก็จะติดกันนะครับ ซึ่ง รีเลย์ตัวนี้เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ รับ กระแสได้ ทนกระแสได้ สองร้อย แอมป์นะครับ ก็ เราเพื่อเป็นการตัดปัญหาหน้า contact ของ ลูกลอยนะครับ ถ้าเราจ่าย จากแผงเข้าไปโดยตรง มันจะทำให้หน้า contact ละลายนะครับ หน้า contact เขา รับกระแสได้แค่ ห้า แอมป์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เอ่อ เก้าโมง กว่าๆนะครับ เก้าโมงห้านาที นี่แดดก็มา เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ก็ขึ้นมาที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เก้าหกสิบ วิ่งอยู่ประมาณนี้ เอ่อสำหรับตัวนี้ก็จะเป็น ชิโน timer นะครับ ใส่ติดตั้งไว้เพื่อป้องกัน การใช้ไฟฟ้าที่มีโหลดสูงๆนะครับ ซึ่ง กระแสเขาเกินนะครับ จะให้ตัดการทำงานของ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เพื่อถนอมอินเวอร์เตอร์ไว้นะครับ ไม่ให้เขาไปตัดที่อินเวอร์เตอร์นะครับคือเรา ถ้ามีการเผลอใช้นะครับ เพราะผมไม่ได้อยู่ใช้เองนะครับทำระบบนี้ไว้ให้ พ่อใช้นะครับ ถ้าเผลอเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าที่โหลดสูงๆนะครับ มาเสียบ เขาก็จะตัดการทำงานแล้วก็กลับมาทำเริ่มทำงานใหม่อีก ยี่สิบ วินะครับ หลังจากตัดนะครับ ก็จะช่วยถนอม อินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ สำหรับชุดนี้ เดี๋ยวจะพาไปดู ชุดลูกลอยนะครับ อีกชุดหนึ่งที่ผมทำไว้ ที่คอกควายนะครับ ช่วงนี้ก็เป็น หน้าแล้งนะครับ เดือนเมษา แดดแรงแล้วก็ฝนไม่ตกเลยนะครับ ช่วงนี้ แห้งแล้งมาก ฝนไม่ตกมาสักพักใจแล้วนะครับ เมื่อคืนก็ทำท่าจะตกแต่ก็ไม่ตกนะครับ สำหรับตรงนี้ก็เป็นอ่างน้ำนะครับ ที่ผมทำไว้ ใช้เลี้ยงควายนะครับ ซึ่งควายผมมีทั้งหมดตอนนี้ก็ประมาณสี่สิบตัวนะครับ ก็ใช้เพียงอ่างแค่นี้ครับ อ่างน้ำเพียงอ่างเดียวนะครับ เลี้ยงเขา ก็คือ เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยจะกินน้ำจากข้างนอกนะครับ เวลาเข้าคอก จากปกตินะครับ เราต้อง ไล่เขาไปกินน้ำ ให้เสร็จก่อนนะครับ ก่อนจะไล่เขาเข้าคอก ซึ่ง ถ้าวันไหนเราเลี้ยงอยู่ไกลจากแหล่งน้ำเราก็ต้องไล่เขา ไปกินน้ำแล้วก็ไล่กลับมาเข้าคอก แต่ตอนนี้ก็คือ เลี้ยงอยู่ตรงไหนก็ช่างเราก็ ปล่อยให้เขากลับมาเข้าคอกได้เลย ซึ่ง วันไหนที่เราติดธุระหรือ ไม่ว่างนะครับ ต้องการปล่อยสายๆแล้วก็จะเอา ฟางอัดก้อนนะครับ ที่เราอัดไว้ก็ให้เขากิน เขาก็จะมีน้ำ แล้วก็ไม่ต้องไปวุ่นวายกับเขานะครับ ผมจะทำให้มันเป็นออโต้นะครับส่วนใหญ่ก็คือให้เกิดความสะดวกสบายกับ ผู้ใช้งานนะครับ เพราะผมก็อายุเยอะแล้ว ก็จะมานั่งเปิดปิดน้ำนั่งล้างอ่างก็ไม่ใช่นะครับ เราต้องทำให้มันดีขึ้นนะครับ ผมก็เลย จะใช้เป็นลูกลอยนะครับ ในถังก็เป็นลูกลอย ไว้ตัดต่อวงจรไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกลอยไว้ตัดต่อ น้ำนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู โครงสร้างอีกทีนะครับ ระยะจากนี่ไปคอกควายก็อยู่ประมาณ ร้อยกว่าๆเกือบสองร้อยเมตรนะครับ ที่ส่งน้ำไป หอแทงน้ำผมทำไว้สูงสามเมตรนะครับ แล้วก็ถัง หนึ่งพัน ลิตร ตอนนี้ก็ครบรอบหนึ่งปีแล้วนะครับ ที่ผมทำมา ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วน ชุดนี้ก็คือ เพิ่งติดตั้งเมื่อวานนะครับ ผมก็ใช้เวลา ช่วงวันหยุดเทศกาลนะครับ กลับมาแล้วก็มาทำออกแบบระบบไว้ จากเดิมนะครับแผง แผงตัวนี้จะอยู่ข้างบนหลังคาแล้วนะครับ แล้วทีนี้เขามีฝุ่นฝุ่นทั้งฝุ่นทั้งขี้นกนะครับ เอาลงมาเมื่อวาน เขาก็จะ สร้างไฟได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็เลยเอาลงมาข้างล่าง แล้วก็ทำฐานวางไว้นะครับ ซึ่งให้เราง่ายต่อการทำความสะอาด คือเอาสายยาง มาฉีดล้างทำความสะอาดได้เลย อันนี้ผมก็ ใช้วันหยุด สงกรานต์นี่นะครับทำ ส่วน มอเตอร์กับปั๊มนะครับ ก็คือ มอเตอร์ตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับเดี๋ยวนะครับ เครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ เฉพาะเครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ คือหลักๆที่ต้อง ดูแล service เลยก็คือแปรงถ่านเขา ก็ใช้ไปนานๆเดี๋ยวแปรงถ่านเขาก็จะหมดนะครับ ซึ่งผมก็ ใช้เวลาช่วงหยุดเทศกาลนี้ครับกลับมาเช็ค พวกแปรงถ่านแล้วก็ระบบหล่อลื่นของเขา เพื่อ ให้เขาใช้งานได้นานขึ้นนะครับ ใช้ดีนะครับในระบบโซล่าเซลล์นะครับ เขาสามารถรับ ได้ทั้งไฟ ดี ซี แล้วก็ไฟ เอ ซี นะครับ ตั้งแต่หมุนตั้งแต่ สิบสอง โวลต์จนถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์หมุนหมด ก็ ค่อนข้าง ในในเอ่อ การใช้งานเขาค่อนข้างกว้างนะครับ เรื่องการใช้งานของเขาเราจ่ายไฟไปเท่าไหร่เขาก็หมุน กินกระแสอยู่ประมาณ สี่แอมป์กว่าๆนะครับ เกือบ ห้า แอมป์ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครเดินเจอนะครับ ก็ซื้อมาได้นะครับ ผมไปเจออยู่ตลาดนัด คลองถมนะครับ ได้มาในราคา เจ็ดร้อย บาท ก็เอามา ใส่กับปั๊มชัก เขาจะเหมาะ ส่วนใหญ่เห็นใช้กันก็คือมีปั๊มเพลาลอยนะครับ แล้วก็ปั๊มชักหนึ่งนิ้วนะครับ ที่ใช้กันแพร่หลายนะครับ ตัวนี้ก็ครบหนึ่งปีแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับ สูบน้ำทุกวัน ขึ้น นี่คือผมทำเองทั้งหมดนะครับ ไม่ได้จ้าง ก็ ผมจะ ออกแบบระบบ แล้วก็มา ใช้ช่วงเวลาวันหยุดนะครับทำเอง ก็ คนที่ทำเองก็คือผม เป็นคนที่ ชอบ งานทางด้านช่างอยู่แล้วครับ ไม่ใช่ช่างนะครับ แต่ก็ชอบทำงานช่าง พอทำได้นิดหน่อยนะครับ พออ่านวงจรได้นิดหน่อย แล้วก็ออกแบบ ระบบเล็กๆน้อยๆได้นะครับ อันนี้ก็ เอาความรู้ความสามารถที่มีกลับมา พัฒนาบ้านเรานะครับ พัฒนาบ้านเกิด พ่อผมก็แก่แล้วแม่ผมก็แก่แล้วก็เลย ต้องมาวางระบบไว้ให้นะครับ นี่สระน้ำ สำหรับการรีวิว ชุดระบบโซล่าเซลล์ off grid ของผมก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ใคร มีอะไรปรึกษาก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ อันไหนตอบได้ผมก็จะตอบนะครับ อันไหนที่ผมไม่รู้ก็ผม ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมอย่างที่บอกครับ ผมไม่ใช่ช่างอาชีพนะครับ แต่ก็พอทำได้นิดหน่อย ก็ขอบคุณครับ